สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เจอด่านแล้วครับ นี่ ด่านใหญ่ด้วย โอ้ ตายแล้วครับ ไม่หลบเลย ลูกเพ่ โอ้เอาที่สบายใจอย่างเดียวเลยนะ โอ้โหช่วงนี้ยามเย็นครับ ก็จะเจอสถานการณ์อย่างนี้ครับ ทำเที่ยวไม่ได้นะฮะหลังจาก4:30มาถึง5:00 กว่าๆนี่คือหมดสิทธิ์ที่จะทำเที่ยวเลยครับ เนื่องจากว่า วัวควายเยอะ ต้องค่อยๆครับค่อยๆย่องๆไปนะ แล้วก็ยามเย็นนี่รถก็จะ เริ่มเบาคันเร่งแล้ว พากันเริ่มเบาคันเร่งแล้ว เดี๋ยว เหยียบไปหลบก่อน โอ้ยกระเบิงไฟเดียวผมเนี่ยพ่อใหญ่เอ้ย โอ้ยเจ้าก็เลย เมอครับแกเมอ หลบกันเท่าที่หลบได้ครับ อย่างนี้รถมาแล้ว ข้างหน้ามาแล้ว เราก็หลบครับ หลบกันไม่พอครับตอนนี้ต้องหลบวัวด้วยพี่น้องมาอีกฝูงแล้วครับ ว้ายบ่ได้ยังดอกยังมือแรงมากนั่น อ่ะ มาพี่น้อง จะมาได้ไหมเนี่ยเอา แถวนี้เขาจะไม่ต้อนแบบว่าจูงเชือกนะ เขาจะปล่อยวัวเดินตามสบายเลย <laughs> สุดยอดมากเลย แต่วัวแถวนี้ก็แบบ โอ้ มันแบบฉลาดมาก กลับบ้านเองนะครับ เอาละสิ ตาครับเร็วๆหน่อยตาถ้ามันเห็นเราอยู่ข้างหน้านี่มันน่าจะลงทุ่งแจ๋วอย่างนี้แจ๋วแจ๋ว มันจะลงไหมเนี่ยมันจะไปกินน้ำอ่ะ ผมว่ามันไม่ลงหรอกยังไงมันก็ไม่ลง งานเข้าแล้ว เอา นั่นไงขวางมาแล้วลูกพี่เอาผมหลบลูกพี่ก่อนนะ ลูกพี่เล่นขวางผมมาแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปใส่ดอกขันหอดยามมื้อแลงนี่ <laughs> ตาแค่ก็เดินห่างเดินยิ้มอย่างเดียวครับเอ้ยเหนื่อยใจเอา มาอีกฝูงแล้วโอ้ยกูหอดบอวะเนาะ หากินหัวมึงเอ้ย <laughs> อ่ะ ฝูงนี้ยังไม่ขวางถนนเท่าไหร่ เอาหลบก่อนหลบก่อน มีอีกไหมมีอีกไหมพี่น้อง มีอีกไหม ข้างหน้ามีอีกไหม ไม่มีก็จวดสิครับ ต้องรีบไปครับ ก่อนที่จะมีรถมา ตรงคูสานี่ต้องระวังนะครับเพราะว่ารถทีมงานสีชมพูคันหนึ่งเบรกแตก เมื่อกี้ผมก็เลยบอกให้ยกดัมเทดินไปเลยครับ จะได้ ไม่อันตรายครับ เพราะว่าต้องคานรถไปดิ ต้องค่อยๆออกไปครับ ไม่งั้นก็ต้อง อุดล้อหนึ่งครับผม อุดรูน้ำมันเบรกไว้รูหนึ่งก็คือ เบรกฝั่งไหนรั่วก็อุดฝั่งนั้นเลยครับ อุดรูเลย แล้วก็ ไปนะครับ นี่ครับแกยังอยู่นี่อยู่เลย โอ้ย เอาหลบกันก่อนลูกพี่ เดี๋ยวลงไป ถามข่าวกันสักนิดนึงสิครับ อย่างน้อยๆก็มีน้ำใจให้กันนะ โอ้ไปกันจวดเลยโอ้ เอาธงบี้เลย เอาเร็ว ธงไล่บี้แล้วครับไล่บี้เซนเตอร์แล้ว นะ ไป ลงมาดู ถามข่าวกันนิดนึงครับ แตกล้อได้พี่
ครับ
แตกล้อได้
เอาหน้า
ล้อหน้า
ครับผม
อุดได้ปะ
สายแตกสุดแล้วแต่ว่าน้ำมันมันหมด
โอ้น้ำมันเบรกมีอยู่บ่
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้วเติมแล้วครับ
เติมแล้ววะ
ครับผม
พอกันบ่พ่อเอาน้ำผมไปเติมก็ได้ ค่อยๆไปก่อนเด้อ
ว่าจะลองไล่ให้มันได้ก่อนเพราะเมื่อกี้ลองขยื่นดูมันยังไม่อยู่นะ
อยู่บ่
ยังไม่อยู่
ยังไม่อยู่เดี๋ยวผมย้ำให้นะ
นะ
ย้ำไหม มันต้องคนหนึ่งย้ำคนหนึ่งปล่อยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ออก ยังไง
พอย้ำแล้วก็ต้องกดไว้ไง พี่มือ
เอาพี่ลองกดดู กดไว้กดไว้
เอา
เอาปล่อยครับ
เอา
ปล่อยแล้วครับ
พี่ลองโยกถอยหลังดูก่อน นี่ลองโยกถอยหลังดูก่อนเนอะอย่าเพิ่งเดินหน้ามันจะได้รู้ว่าเบรกเราอยู่ไม่อยู่
ไม่รู้เลย
นะครับ
อันตราย
ก็ต้องช่วยกันครับอันตรายครับแล้วก็ไปเร็วไม่ได้ด้วยตอนนี้
ไม่กล้า ไปเร็วไม่ได้ช้าก็ไม่กล้าไปแล้ว
ก็ต้องลองเบรกก่อน
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวลองดูก่อนแป๊บนึง
ดูก่อนยังไงก็ไม่ได้เดี๋ยวเทดินทิ้งเดี๋ยวเอาไปกินไปส่งข้างหน้าเลย
กลับไปนอนบ้านหรือว่านอนบ่อพี่
คงจะนอนนี่ครับ
<laughs>
คนเดียวด้วย
ครับก็เอารถไปจอดไว้แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปเอาก็ได้เขาทำให้
ไม่ผมนอนในรถแล้ว
ฮะ
ผมในรถอยู่แล้ว
อ๋อนอนในรถอยู่แล้วใช่ไหมเอาพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไปทำก็ได้ ลองดูพี่ลองดูโยกถอยหลังดูหน่อยนึง พอโยกถอยหลังนี่เราจะได้รู้ว่ารถเราเบรกอยู่ไม่อยู่ไง เออ
คือเทน่ะได้อยู่แต่ว่ารถมันไปไม่ได้
เบรกมือไม่มีเหรอ ไม่มีเบรกมือเหรอ
มันอันตรายไม่กล้าดีกว่า
เบรกมือต้องค่อยๆดึงเอาลองโยกลองเบรกพี่เอา อยู่ไหม ไม่อยู่เลย
ยังไม่อยู่เลย
ถ้าไม่อยู่ก็ยกนี่เลย ลมหมดแล้วมันลมมันออกสี่ล้อเลยไงมันต้องไล่สี่ล้อเลย
ลมมันเยอะไงใช้ลมเยอะ
ครับ
แต่ค่อยๆใจเย็นนะครับผม
ค่อยๆทำไปเนาะ
ครับครับใจเย็น
โอเคนะครับพี่เดี๋ยวผมเข้าไปใส่ดินก่อนถ้าไม่ไหวจริงๆก็ยกเลยพี่
ครับผม
ค่อยๆคานรถเปล่ากลับมันง่ายกว่าครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมนี่ครับต้อง ไอหน้าเหินไอหน้าเหิน เลย เฮ้ย ขากลับอ่ะเข้าทางนี้ก็ได้เด้อ เดี๋ยวเราก็กลับเข้าไปใส่ดินครับน่าจะได้อีกเที่ยวหนึ่งครับผม เมื่อกี้คันขาวเมื่อกี้นี่เป็นรถเสียนุ้ยครับรถเสียนุ้ย รถคันใหม่เขา ก็ อะไรพอช่วยกันได้เราก็ต้องช่วยกันครับ มันจะได้ เป็นมิตรกันด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ ช่วยมิตรเวลา เราลำบากเขาก็จะได้ช่วยเราด้วยเหมือนกัน เขาก็จะได้จอดดูเรานะครับ ไม่ใช่วิ่งอย่างเดียวนะ ไหนๆก็เพื่อนร่วมงานร่วมอาชีพครับ ต้องดูกัน ดูได้เท่าที่ดูนะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าโอ้ ดูควันแกดิโอ้ตายแกไปยังปูดเลยท่อเดิมๆครับ ก็จะเข้าไปใส่ดินเที่ยวสุดท้ายครับโอ้ มาขาวมาฝุ่นกระจายเลยพี่น้อง เจ้าม้าลำพองมาแล้วเอามารอดูตรงนี้เลย ว่าเจ้าม้าขาวจะขึ้นมาจวดขนาดไหนนะ สายเหยียบครับสายเหยียบมาแล้ว เอาอยู่ตรงนี้แหละ ผมก็น่าจะเข้าไปเอาอีกเที่ยวเดียวผมก็จะหยุดแล้วครับพักละไม่ไหวเหนื่อยครับ เหนื่อยพี่น้องเหนื่อย ยุ่งมาขึ้นยุ่งหามมุ่งเปิด <laughs> มุ่งประตูเปิด เอาเหยียบ เหยียบเร็วเหยียบ เหยียบโอ้ปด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  มีมาอีกไหมครับผมไม่เห็นผมเห็นแต่ฝุ่นกระจายเลย เอาแคนเตอร์มาครับเดี๋ยวรอแคนเตอร์หลบแคนเตอร์ก่อน เอ๊แคนเตอร์นี่ไม่เหยียบเลยเว้ย เหยียบลูกพี่เหยียบ เหยียบลูกพี่ <laughs> เอาลูกพี่เหยียบหน่อยเร็วเหยียบโอ้ยตะโกนให้เหยียบอยู่ตั้งนานกัน เพราะเขาไม่ได้ยินเรา <laughs> เอาเหยียบลูกพี่เหยียบเหยียบโอ้ยไปละจวดอ่ะนี่เราไปมากครับทีนี้ อย่าเพิ่งมีใครมานะพี่น้องนะ ใส่ดินเที่ยวนี้ผมก็ จะไปเป่ากองแล้ว5 โมงแล้วครับ5 โมง ใครยกดำแล้วเนี่ย ต้อมหมอความบ่ ต้อมหมอความยกดำแล้วครับ วันนี้ต้องให้หมอความไปส่งเที่ยวครับ ต้องให้เจ้าต้อมไปส่งเที่ยว จะได้ ไม่ต้องเสียเวลาครับเพราะว่าเท่าแก่ไม่ได้มาครับวันนี้ เนื่องจากว่าเอาแมคโครอีกคันไปลงงานครับ แล้วก็ ดูหน้างานให้จานโอ นะครับเพื่อจะให้จานโอตักใส่ดิน โดยดึงเอารถของทีมงานสทนกไป2 คันครับ ไปช่วยวิ่ง2 คันนะ ก็ใครที่ อยู่บ้านกรวดนะครับงานไม่เยอะนะ งานไม่เยอะ ก็เข้าไปช่วย ทีมงานโทรหนึ่งสาขาบ้านกรวดได้นะพี่น้องนะ สาขาบ้านกรวดได้ครับ ใครที่ ทีมงานคิวแน่นหรือไม่มีงานตอนนี้ก็ไปช่วยโทรหนึ่งเลย เนื่องจากว่าโทรหนึ่ง สาขาบ้านกรวดนะสายจานโอนี่ มีรถไปวิ่งแค่2 คันครับคือรถสทนกผมไม่รู้ว่ารถใครนะ ใส่ดินเที่ยวนี้ก็จะ เอา รถไปเป่าฝุ่นแล้วครับ5 โมง 5 โมงครึ่งพอดีออกไป วันนี้เราวิ่งงานสายครับเราวิ่งงานก็เกือบ9 โมงแล้วนะฮะทีมงานตัวหนึ่ง เนื่องจากว่ากว่าจะได้ ดินนะครับ เพราะว่าให้เจ้าของนาเขา มาดูเพราะมันลอกตื้นไม่ได้ นะมันลอกตื้นไม่ได้มันก็เลยต้อง ขอแกลอกลึกๆนะครับ ต้องโยกรถให้จานชูใหม่ครับ เจ้า ยักษ์ใหญ่เราก็มาแล้ว นี่ฮะจานชูจะได้วางบุ้งกีง่ายๆครับ ยักษ์ใหญ่แห่งทีมงานโทรหนึ่งมาแล้วส่วนต้อมหมอความก็จอดแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ